ครับ แวะนี่ท่านรองผู้ว่า
สวัสดีครับ
ท่านรองนั่งนั่งนั่งเหอะนั่งเหอะแม่ปวดหลังปวดหลังนั่งเหอะนั่งเหอะยาย
โอ้เดินเนี่ยแค่เนี้ยอกเต้นตึกๆเลย
นั่น มากันหลายคนรองผู้ว่า
ของผู้ว่าคนไหนอะ
นี่ท่านรองผู้ว่าคนนี้นะครับ แล้วก็รองนายกอบจนายกตี นะท่านนายอำเภอสจวันนี้มากันเยอะเลยร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนอ่างทอง
ได้ยังไม่รู้
อ๋อมันใช้นี่มันไม่ได้ใช้คำอ๋อนี่ใช้คำทาง
เดินเก่งมาก
อ๋อแล้วป้าไปเดินไปตลาดเองได้
ตลาดไม่ไปไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก
ไปได้
อันนี้คนพูดด้วยนี่จำเสียงได้ป่ะเนี่ยสสแชมป์น่ะ จำได้ป่ะ
เป็นกันเอง
ลูกแชมป์ลูกแชมป์จ้าจ้าจ้า
ขอเรียกท่านนะคะท่านผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย
จ้าจ้า
จะนึกภาพไม่ออกว่าคนหล่อๆอะไรเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีอ๋อ
สวัสดีค่ะ
นี่ท่านสจมาด้วย
ค่ะจำไม่ อยู่ได้
ทีมงานท่านนายกตีท่านรองผู้ว่า แวะมาเยี่ยมกันนะครับ ลุงแชมป์
ไอ้ทดลองนั่งรถเลย
อ๋อนั่งเลยไง
คนไหนฮะ
ไปกับสมศักดิ์กันนายกตีไปตลอด
ไปช้างไปตลอดรถไฟ
รุ่นรถไฟไปด้วยเปล่าเนี่ย ไม่ได้ไปนะ
เที่ยวตลอด
ก็ให้กำลังใจคุณลุงสนองนะครับ แล้วก็ทางคุณป้านะฮะให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ตามสโลแกนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนอ่างทองครับ
ร่วมคิดร่วมทำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนอ่างทองเย้ คุณลุงเป็นกำลังใจให้นะคะมารอนาน
อ๋อนี่เหรอของลุง
พอดีหนูเป็นตัวแทนท่านนายก
ลุงคันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้ท่านนายก
ของลุงคันนี้ของลุงคันนี้เนอะ
ใช่
แล้วเคยใช้ไหมเคยใช้รถโยกไหมไม่เคยเนาะ
ค่ะค่ะลองดูนะคะ ค่ะเบาๆนะคะลุงค่ะโอ้เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แต่เวลาขับจริงลุงอย่าซิ่งนะคะบางทีมันจะพลิกนะคะตรงนี้นะคะดีใจไหมคะลุง ตอนนี้ไม่ต้องลำบากเดินแล้ว เป็นไงคะแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แข็งแรงมากเลยนะคะ เวลาใช้ปกติเนี่ย เท้าด้านไหนคะที่อ่อนแรง
ข้างขวา
ข้างขวาค่ะ แล้วได้คันนี้มาแล้วรู้สึกยังไงคะ
ดีใจ
ดีใจนะคะ ขอบคุณแทนท่านนายกสุรเชษฐ์นิ่มกุลนะคะ โครงการของท่านนะคะ โครงการของอบจเรานะคะ ก็นะคะยังไงหนูเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะ ให้คุณลุงแข็งแรงแล้วก็สู้ๆนะคะลุงขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะ
ก็ขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวชโยนะครับ ชาว เทวราชนะครับ ขอบคุณทางท่านนายกสุรเชษฐ์นิ่มกุลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองก็แล้วก็อบจอ่างทองที่มาช่วยพวกเราในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอให้นายกขอให้เขามีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณท่านทั้งหลายนะคะ คุณท่านทุกๆคนเลย